มองหารถกระบะยกสูงคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ Revo Rocco Prerunner นะครับคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเสนอขายราคาเพียง แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับที่สำคัญนะคุณผู้ชมใช้งานมาน้อยสุดๆนะครับใช้งานมาเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับอ่ะมาดูภายในกันคร่าวๆนะครับ ดูคุณผู้ชมภายในใหม่ๆคลิปๆเจ้าของเก่าดูแลมาดีแบบนี้พลาดได้ไงคุณผู้ชมราคาหายจากป้ายแดงไปหลายแสนนะครับคุณผู้ชม อ่ะเบาะหนังตึงๆนะครับเกียร์ออโต้นะครับ หน้าจอทัชสกรีนพวงมาลัย multifunction นะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้หล่อใหม่ๆคลิปๆแบบนี้นะครับไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจอยากดูรายละเอียดนะครับดูต่อในคลิปนี้ให้จบได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีนะครับวันนี้พบกับผมตี๋เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายบริษัทเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้นะครับอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกคุณผู้ชมนะครับที่นี่มีรถเกรด A นะครับรถคัดเกรดมาแล้วให้คุณผู้ชมเลือกมากมายหลายแบบหลายสไตล์นะครับคุณผู้ชมนะมีทั้งรถเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะครับรถ เอส ยู วี นะครับ พี พี วี มีนะครับคุณผู้ชมนะครับ เป็นรถคัดเกรดมาแล้วล้วนๆเท่านั้นทั้งนั้นคุณผู้ชมนะครับ มีรถกระบะนะครับรถตู้ก็มีนะคุณผู้ชมหน้าสั้นหน้ายาวคอมพิวเตอร์มีหมดนะครับ อันนี้ผมมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมาแนะนำคุณผู้ชมนะครับเป็น Toyota Revo Rocco Prerunner นะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับใช้งานมาเพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับละเสนอขายนะครับเพียงราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับเป็นตัวยกสูงนะครับสีดำนะไอ้สีขาวตัดสีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะคันนี้สวยยังไงผมอยากแนะนำยังไงนะครับมาดูนะครับเป็นรถปีใหม่ด้วยไมล์น้อยด้วยนะครับราคาก็สุดคุ้มนะครับหายจากป้ายแดงไปหลายแสนนะคุณผู้ชมนะครับ ไฟหน้านะครับตัวนี้นะครับได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daytime นะครับมาให้นะครับมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ตัดมงตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันนะคุณผู้ชมนะครับ อ่ะ ตัดลายนะครับคาร์บอนแบบนี้ลาย Kevlar แบบนี้นะครับตัว Rocco นะครับคันนี้เป็นตัวหน้าหล่อนะคุณผู้ชมนะครับ ผมบอกได้เลยว่าหล่อสุดๆนะครับกระจังหน้าเป็นสีดำนะครับตัดด้วยโครเมียมนะคุณผู้ชมนะครับ ไฟหน้านะครับ ไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนใสๆเงาๆแบบนี้นะครับ รถดูแลมาดีสุดๆนะครับเจ้าของเก่าดูแลมาดีสุดๆคุณผู้ชมนะครับเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์แน่นอนนะครับคุณผู้ชมอ่ะพาไปดูนะครับรายละเอียดนะครับในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับ อ่ะเป็นไงคุณผู้ชมลงล้อนะครับเดิมๆโรงงานเป็นสีดำแบบนี้นะครับ อ่า ยางครับเป็นยางปียี่สิบสามทั้งสี่เส้นนะครับคุณผู้ชมนะครับ ซุ้มลงซุ้มล้อนะครับอาจจะมีเลอะบ้างนะคุณผู้ชมยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้สปากันนะครับ แต่คุณผู้ชมดูความสวยความเดิมความกริบกริบของเขานะคุณผู้ชมคัดทรงคัดซีนะครับเดิมๆนะครับโช้คเดิมๆนะครับรอยมาร์กยังอยู่คุณผู้ชมนะครับดำๆเงาๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยเยิ้มนะครับของน้ำมันคงน้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคุณผู้ชมนะครับ คัดทรงคัดซีเดิมๆนะครับคุณผู้ชมดูคัดซีนะครับ ดำเงาๆแบบนี้นะครับเลอะอาจจะมีเลอะบ้างนะครับ อ่ะตัวนี้เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะคุณผู้ชมนะครับมีเซน มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับมีเซนเซอร์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เหมือนเจ้าของเก่าเขาไปแต่งมานะคุณผู้ชมเป็นลายคาร์บอนเป็นลาย Kevlar นะคุณผู้ชมที่จงที่จับนะครับ อ่ะเปิดดูภายในกันนะคุณผู้ชมนะครับ คันนี้ผมบอกได้เลยว่าภายในกิบกิบนะครับคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมดู คอนโซลคอนโซลประตูดำๆใหม่ๆเงาๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเบาะ หนังคุณผู้ชมนะครับ บอกเลยว่าออปชั่นครบๆคันนี้คุณผู้ชม คอนโซลคอนโซลข้างหน้าดำๆเงาๆนะครับ หน้าจอนะครับได้เป็นหน้าจอ touch screen ละคันนี้นะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับเป็นแอร์ออโต้ดูโอนะคุณผู้ชมนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้คุณผู้ชมนะครับ เซนซงเซนเซอร์รอบจุดนะครับเดิมๆเลยนะครับ ถุงยังอยู่เลยนะครับถุงเดิมๆมาจากโรงงานแบบนี้นะครับยังอยู่เลยนะคุณผู้ชม อ่ะ พามาดูนะครับในส่วนของโครงสร้างตัวรถกันบ้างนะครับสำหรับรถมือสองนะคำถามยอดฮิตคือ นะครับ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาหรือเปล่าคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมดู นะครับสปอร์ตเมทอาร์คเดิมๆรอยโค้งรอยคีบ robot ยังอยู่นะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนที่ต้องดูนะครับสำหรับท่านใดที่เป็นกังวลนะครับ รถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาหรือเปล่าครับ ดูส่วนนี้นะครับเป็นรายละเอียดนะครับ หลักๆที่ต้องดูนะคุณผู้ชมนะครับสำหรับรถ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่เป็นกังวลนะครับ ผมจะพาดูนะคุณผู้ชมนะครับ อ่ะคุณผู้ชมดูนะครับ นงน็อตนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับประตงประตูนะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีการขันไขขยับนะครับ ดูคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดมีการชนหนักในส่วนตรงนี้จะต้องมีการ ขันการไขนะครับเพื่อถอดประตูนะครับเพื่อแงะเพื่อถอดประตูออกมานะครับไม่เคาะนะครับ อ่าเพื่อเพื่อมาเคาะนะคุณผู้ชมนะครับ จะต้องมีการเคาะแน่นอนนะครับถ้าเกิดชนหนักนะครับ จะมาดึงจะมาดูดไม่ได้นะคุณผู้ชมนะครับอ่ะมาต่อนะครับในส่วนของน็อตเสาบีนะครับน็อตไม่มีการขันไขขยับไม่มีรอยแกะรอยแงะนะครับ ดูคุณผู้ชมดูความเดิมๆของเขานะครับทรงสีเดิมๆโรงงานสีขาวมุกแบบนี้นะครับเป็นสีหายากนะคุณผู้ชม สีพิเศษนะครับเป็นรถปียี่สิบสามนะครับแผ่นพงแผ่นเพจดำๆเงาๆแผ่นเพจเดิมๆนะครับ มีที่ที่เหยียบมานะครับ อ่ะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ มีที่กันน้ำฝนนะครับ กระจงกระจกเดิมๆโรงงานนะครับ ที่เปิดผมชอบมากเลยคุณผู้ชมนะครับ ที่เปิดประตูนะ อ่า ดูด้านในนะคุณผู้ชมอันนี้เขาพับเขาปรับไว้นะคุณผู้ชมนะครับ อ่ะ คุณผู้ชมดูนะครับ เบาะหนังตึงๆนะครับ มีช่องวางแก้วน้ำนะครับ ให้สองช่องตรงนี้นะครับ ติดกับเบาะตรงนี้นะคุณผู้ชมนะครับ เปิดออกมาวางมือได้นะครับ วางแก้วน้ำได้นะครับคุณผู้ชม แอร์มีแอร์ให้สองช่องด้านหลังนะครับคันนี้นะครับออปชั่นครบๆนะครับ เซนซงเซนเซอร์มีให้รอบจุดนะครับ กล้องมองลงมองหลังเซนเซอร์ลงเซนเซอร์หลังนะครับ มา คุณผู้ชมดูความสวยของเขานะครับ ตัวรถนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับ ไม่เคยมีการชนมาแน่นอนอย่าว่าแต่ชนหนักเลยคุณผู้ชมคันนี้การเฉี่ยวการชนยังแทบไม่มีนะครับ ยังไม่มีเลยนะผมว่าคุณผู้ชมนะครับ อ่ะ ตัว Rocco นะครับสติ๊กกงสติ๊กเกอร์อยู่ครบมาตรงนี้แต่งเจ้าของเดิมแต่งมานะคุณผู้ชมนะครับ เป็นลาย คาร์บอนนะครับ ดู กระบะดู liner นะครับ เดิมๆนะครับ ทุกจุดนะครับ ดูคุณผู้ชมดู คันนี้สวยน่าใช้คุณผู้ชมนะครับ เซ็นเซอร์หลังนะครับ กล้องหลังนะครับ อ่า กล้องหลัง ทีนี้เรามานะครับ เปิดในส่วนของกระบะนะครับ คุณผู้ชมดูนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ไม่มีการแกะการแงะนะครับ เป็นเดิมๆมาจากโรงงานแบบนี้นะครับ ซึ่งแสดงว่านะครับ ไม่มีการ ชนท้ายมาอย่างแน่นอน ชนหนักมาในส่วนท้ายอย่างแน่นอนนะครับ คุณผู้ชมดู นะครับ เดิมๆนะครับ รอยปั๊มเดิมๆนะครับ นงน็อตนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คแผ่นลงแผ่นเหล็กนะครับ เดิมๆอ่ะ มาต่อนะครับ ในส่วนของด้านล่างกันบ้างนะคุณผู้ชมนะครับ ล้อลงล้อไหลมีมาครบนะครับ อ่า นะครับคุณผู้ชมดูเหมือนมีนะครับ เสริมช่วงล่างมา แล้วนะคุณผู้ชมนะครับ อ่ะช่วงล่างทำมาแล้วนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ดู พงเพาเดิมๆนะครับดำๆใหม่ๆ แบบนี้นะครับล้อไหลยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ ไม่มีรอยสนงสนิมนะครับ ใหม่ๆแบบนี้คุณผู้ชมครับ มาต่อนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ อ่ะ ผมอ่าเมื่อกี้พานะครับ ลืมดูนะ ในส่วนของสปอร์ตเมทอาร์คนะครับ ฝั่งคนนั่งนะครับ ลืมดูนะครับ ฝั่งนี้ อ่ะ มาดูฝั่งนี้คุณผู้ชมขออภัยนะครับ อ่ะสปอร์ตเมทักนะครับเดิมๆนะครับ รอยคงรอยคีบ robot ยังอยู่แผ่นลงแผ่นเหล็กนะครับไม่มีการแกะการแงะสีเดิมสีเดิมตัวถังนะครับ คุณผู้ชมออกรถที่เราไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ที่บริษัทเรานะครับมีบริษัทชิคนะครับตรวจสอบรถกว่าสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นกังวลนะครับถ้าตรวจสอบรถนะครับแล้วเจอนะครับหรือคุณผู้ชมเอาไปตรวจสอบเองนะครับ แล้วเจอนะว่า มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาเรายินดีนะครับรับซื้อเต็มจำนวนนะครับคุณผู้ชมนะ ดูคุณผู้ชมใหม่ๆเงาๆนะครับ พรมนะครับเม็ดกระดุมนะครับใส่มาให้แล้วนะครับเจ้าของเดิมใส่มาไว้นะครับ ตรงเนี้ยข้อดีนะครับทำความสะอาดง่ายคุณผู้ชมอันเนี้ย ดูดฟงดูดฝุ่นทำความสะอาดง่ายนะ อ่ะ เราไปต่อนะครับในส่วนของ ฝั่ง ด้านหลังคนนั่งนะครับฝั่งคนขับ ดูในส่วนของโครงสร้างรถ คุณผู้ชมดูนะครับสปอร์ตเมอาร์คเดิมๆนะครับรอยคงรอยคีบ robot ไม่มีตัดต่อตัวถังรถไม่มีเชื่อมตัวถังรถแต่อย่างใดนะครับ ในส่วนของประตูนะครับน็อต น็อตตรงนี้ยังไม่มีการขันไขขยับเลยนะคุณผู้ชมนะครับ ไปต่อนะครับในฝั่งของคนขับ คันนี้นะครับได้มาเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะครับเป็น boost control นะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับมี Eco Mode Power Mode นะครับ หน้าปงหน้าปัดคันนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยนะครับ ไมล์เพียงหนึ่งหมื่นเอ่อ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบแปดกิโลเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับ อ่ะ สปอร์ตเมทาร์กนะครับ ในส่วนของสปอร์ตเมทอาร์คนะครับเดิมๆโรงงานแบบนี้รอยคีบ robot ยังอยู่ไม่มีการตัด การต่อการเชื่อมนะครับตัวถังรถแต่อย่างใดใดๆทั้งสิ้นนะคุณผู้ชมนะครับ มาต่อนะครับในส่วนของน็อตเสา บี ฝั่งฝั่งนี้กันบ้างนะครับไม่มีการขันไขขยับแบบนี้นะครับเดิมๆ ไม่มีการงัดการแงะนะครับ อ่าจะรีวิวตรงไหนนะครับจะดูตรงไหนก็เดิมๆทุกชิ้นทุกส่วนแต่ผมพยายามให้คุณผู้ชมดูนะครับเพราะว่านะครับคำถามยอดฮิตเลยนะครับของรถมือสองนะ ก็คือรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาหรือเปล่านะครับ อ่ารถที่นี่นะครับคัดเกรดมาทุกคัน ผมบอกได้เลยว่าคัดเกรดมาทุกคันคุณผู้ชมหายห่วง หายกังวลได้เลยนะครับ น็อต เดิมๆนะครับ ไม่มีขันไขขยับนะคุณผู้ชมที่สำคัญคันนี้เป็นตัวยกสูง นะครับ ยกสูงน่าใช้หล่อๆแบบนี้นะครับอ่ะผมพาไปดูนะครับในส่วนของ ห้องเครื่องกันบ้างนะครับคุณผู้ชม มาต่อในส่วนของห้องเครื่องคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้สตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันนะคุณผู้ชม แต่ผมบอกได้เลยว่าเครื่องเดิมๆนะครับ เงียบนะครับ ไม่มีสั่นไม่มีสะท้านนะครับ อ่ะ ดูนะครับ ในส่วนของโครงสร้างคานด้านในนะคุณผู้ชมนะครับ ในส่วนที่ต้องดูนะครับ ดูคุณผู้ชมดูหัวน็อต เดิมๆนะครับ สีไม่หลุดนะครับ ไม่มีการขันไขขยับ รอยองค์รอยอาร์คนะครับ โรงงานอยู่เดิมๆนะครับ ดูคุณผู้ชมดูหัวนงหัวน็อตฝากระโปรงนะครับคลิปๆแบบนี้นะครับ รถคันนี้ผมบอกได้เลยว่าน่าใช้นะครับ น่าซื้ออ่ะคุณผู้ชมนะครับ ราคาดีด้วยนะครับ ราคาหายไปหลายแสนคุณผู้ชม ต้องมีล้านกว่าๆนะคันนี้ออกมือหนึ่งนะครับคุณผู้ชม อ่ะดู ซุ้มโช้คนะครับ เดิมๆเรื่องเลอะนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับของรถนะครับ ที่ใช้มาแล้วยังไม่ได้ล้างนะคุณผู้ชมนะครับ ดูปั๊มตรงปั๊มติ๊กนะครับ คลิปๆแบบนี้ รอยมงรอยมาร์กยังอยู่นะครับ รอยมาร์ก จุด รอยมาร์กยังอยู่นะครับคุณผู้ชมดูสายฟงสายไฟใหม่ๆกิ๊บๆไม่มีปัญหา นะครับ ดูท่อนะครับ ใหม่ๆนะครับ เดิมๆแบบนี้ใช้งานมาน้อยนะครับ ส่วนพวกเนี้ยส่วนเครื่องยนต์นะครับ ใช้งานมาแค่หลักหมื่นโล ใช้งานมาน้อยสุดๆนะครับคุณผู้ชมสำหรับเครื่องโตโยต้านะ เครื่องโตโยต้านี่วิ่งกันหลักล้านกิโลนะคุณผู้ชมนะครับเครื่องอึดถึกทนอยู่แล้วทั้งดีเซลทั้งเบนซินนะคุณผู้ชม เครื่องเนี่ยครับของโตโยต้านะครับผมว่าอึดกว่ารุ่นอื่นๆใช้งานได้ยาวกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ เพราะว่าอะไรคุณผู้ชมลองสังเกตนะครับรถแท็กซี่รถตู้นะเป็นของโตโยต้าบางคันใช้มา ยี่สิบสามสิบ ปีนะครับเครื่องไม่มีปัญหาเครื่องยังใช้งานได้ปกตินะครับซ่อมก็ซ่อมง่ายคุณผู้ชมอะไรก็หาง่ายถูกด้วยนะครับ ไม่ซ่อมจุกซ่อมจิกเหมือนยี่ห้ออื่นแน่นอนนะครับ ส่วนมากพังนะครับถ้าจะพังนะครับจะไม่ใช่ข้างในเครื่องนะคุณผู้ชมจะเป็นอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ เครื่องยนต์นะครับ อ่ะพามาดูนะครับโครงคานกันต่อนะครับหัวนงหัวน็อตนะครับ เดิมๆนะครับคานหน้านะ ไม่ชนเลยไม่ชนมาเลยใหม่ๆกิ๊บๆเหมือน คือสภาพรถเนี่ยครับชนป้ายแดงได้เลยคันนี้คุณผู้ชมนะครับ สภาพเหมือนเหมือนป้ายแดงเลยนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมๆนะครับโครงคานเดิมๆนะครับ ส่วนนี้นะที่ต้องดูนะถ้าเกิดมีการชนหนักในส่วนนี้ต้องมีการแกะการแงะนะครับแล้วก็มีการซ่อมสีโป๊สีมานะครับ คันนี้ไม่ซ่อมไม่โป๊แน่นอนคุณผู้ชมดูนะครับ อ่ะเป็นสีเดิมๆนะครับ ดู หัวนงหัวน็อตฝาโปรงฝาโปรงนะครับ ตาโตโยต้าเดิมๆนะครับแบบนี้ยังอยู่ฉนวนกันความร้อนนะครับไม่ตกท้องช้างนะคุณผู้ชมนะครับเดิมๆดำๆใหม่ๆกิ๊บๆนะครับฝากระโปรงฝากระโปรงนะครับซีลเดิมๆโรงงานยังอยู่นะครับคุณผู้ชม มอกงมอกอนะครับรูระบายความร้อนนะครับรูคมคมสวยคุณผู้ชม อ่ะ ดูนะครับ ส่วนของตัวเทอร์โบนะครับ ดูโครงคานนะครับ ดูคานดูกันแบบละเอียดเลยคุณผู้ชมนะครับ อ่า ดูนะครับ บงแบตใหม่ๆนะครับ คันนี้ผมบอกได้เลยนะครับ ว่าน่าใช้นะ น่าซื้อนะครับ อ่ะ อาจจะไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ ให้ชมให้ฟังเสียงกันนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่ารับประกันแน่นอนไม่มีชิ้นส่วนไหนที่ใช้งานไม่ได้นะครับคุณผู้ชม สำหรับนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจรถคันนี้นะครับ ผมใส่เบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างขวามือนะครับ เบอร์โทรผมนะครับ สามารถ add ไลน์ได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก หก ฝากรถคันนี้ ไว้พิจารณานะครับสำหรับท่านใดที่มองหารถกระบะยกสูงนะครับ ตัว Prerunner นะครับ ตัวนี้เป็น Rocco เป็นหน้าหลอดคุณผู้ชมนะครับ เป็นหน้าหลอดนะครับ เป็นตัว Rocco นะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดสนใจติดต่อสอบถามทักมาได้นะครับ เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก หก เบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับ ทิ้งไว้ให้ด้านล่างขวามือขอบคุณครับ